ฮัลโหล lifestyle by somsa วันนี้จะมา แทรกผ้าแนววินเทจนะคะ คือเนื้อผ้าสไตล์ลูกค้าอยากได้ แต่ทีนี้ ใส่ไม่ได้แต่อยากได้ทรงของผ้านะคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้แทรกผ้าแนววินเทจมาค่ะ ช่างซ่าจะทำให้ ลูกค้านะคะ DIY ตามใจลูกค้าว่างั้นเถอะ มาค่ะ นี่ค่ะ ในลักษณะต่อผ้าอย่างนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อ้วนเท่าไหร่ก็เอาออกไปค่ะ แต่เป็นผ้าลายอื่นนะคะ แล้วก็ มาต่อผ้าค่ะ ต่อผ้าทำขอบขยายออกไปนะคะ หลังจากต่อผ้าแล้วนะคะ เราก็จะประกอบหัว แทรกผ้าแนววินเทจนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แทรกผ้าแนววินเทจนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือรอยริ้วนี่เราจะเอาเล็กๆก็ได้นะคะ แต่ลักษณะอันนี้ขยายออกใส่หุ่นลูกค้านะคะ ใช้ผ้าสีอื่นก็ได้ค่ะ นะคะ แล้วก็ยาวลงมาที่ขา ขาก็ไม่ต้องเย็บนะคะ ลุยๆไปสไตล์ของแนววินเทจนะคะ นี่ค่ะ บึ๊บ เห็นไหมคะ อันนี้คือแนวแต่ละคนนะคะ ไม่เหมือนกัน อวบๆนิดนึงค่ะ นี่คือการต่อผ้า ต่อขยายเอวออกมานะคะ เพราะว่าเราขยายผ้า เนี่ยค่ะ อันนี้คือ DIY ตามใจคนอยากได้ผ้านะคะ คือเขาอยากได้เนื้อผ้าสไตล์อะค่ะ นี่คือการแทรกผ้านะคะ พอแทรกเสร็จแล้วก็ไปโพ้งริมนี่แหละค่ะ จะเอาออกกี่นิ้วก็แล้วแต่ความอ้วนความผอมนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีลุยอันนี้ค่ะ ไปวางผ้าไว้ หมากัดค่ะ ทีนี้เสียดายจะมาให้ช่างซ่า DIY ค่ะ เดี๋ยวช่างซ่าจะ DIY อันนี้หมากัดนะคะเนี่ย คล้ายๆกับตักแล้วหัวลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้หมาเห็นหมาก็เลยแทะได้ยินเจ้าของผ้าบอกนะ เขาชอบมากกางเกงตัวนี้ค่ะ แต่ทีนี้ช่างซ่าจะ DIY ยังไงให้คืนสภาพให้เขานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ แล้วก็ ขยายกางเกงนักเรียนค่ะ ใส่ไม่ได้ ขยายให้หลวมแล้วก็ใส่ยางยืดนะคะ นี่แหละค่ะ งาน DIY ในร้านนะคะ ขอบคุณเทคนิคและไอเดียนะคะ